ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Review ที่เรานำเสนอรีวิวรถใหม่ล่าสุด พร้อมรายละเอียดสเปคและฟีเจอร์แบบเจาะลึก วันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถเก๋งไซส์คอมแพครุ่นใหม่ของแบรนด์เกียคือ 2026 Kia K3 ที่มาด้วยการออกแบบใหม่สมาร์ทขึ้น พร้อมสมรรถนะและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ สำหรับโฉมปีนี้เกียได้พัฒนาการออกแบบให้มีความคมเข้มขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบเชื่อมต่อกับกระจังหน้าอย่างลื่นไหล ด้านข้างดูเพรียวด้วยเส้นสายที่สะอาดตา หลังคาโค้งลงเล็กน้อยเพิ่มความเป็นสปอร์ตและช่วยด้านอากาศพลศาสตร์ ด้านท้ายมีไฟท้ายที่ดีไซน์ใหม่พร้อมสปอยเลอร์แบบฝังในฝาท้ายที่ทั้งสวยและช่วยเสริมแรงกด เมื่อรวมภาพรวมภายนอกแล้ว K3 ปี 2026 ให้ภาพลักษณ์ทันสมัยและลงตัวทั้งในเมืองและใช้เดินทาง เปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารของ Kia K3 2026 จะพบกับคอกพิทที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจผู้ขับขี่ สัมผัสแรกคือเบาะที่บุด้วยวัสดุคุณภาพสูง โดยรุ่นท็อปมีตัวเลือกหนังมาให้ รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบายพอสมควร แผงหน้าปัดถูกจัดวางให้โฟกัสที่คนขับ พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Wireless CarPlay และ Android Auto ให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นไปอย่างราบรื่น ตัวติดตามข้อมูลแบบดิจิทัล คำสั่งเสียง USB หลายช่องพร้อมช่องชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับรถในคลาสเดียวกัน มีพื้นที่วางขาและศีรษะที่รับได้สำหรับผู้โดยสารหลัง พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายก็ตอบโจทย์ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทาง ด้านขุมพลัง Kia K3 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งประสิทธิภาพและความประหยัด รุ่นพื้นฐานมากับเครื่องเบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตรให้กำลังราว 180 แรงม้าจับคู่เกียร์อัตโนมัติซึ่งให้การดึงตัวที่ทันใจทั้งบนถนนเมืองและทางด่วน สำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตมากขึ้นมีรุ่นเครื่อง 2.0 ลิตรซึ่งให้พละกำลังสูงกว่าขณะที่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันยังแข่งขันได้ในคลาส ระบบช่วงล่างเซ็ตมาได้อย่างสมดุล เดินทางสบายในเมืองแต่ยังคงการควบคุมที่ดีเมื่อเข้าโค้ง พวงมาลัยน้ำหนักเบาให้ความคล่องตัวในสภาพการจราจรที่แออัด โดยไม่เสียความมั่นใจเมื่อต้องใช้ความเร็ว ด้านระบบช่วยขับขี่ก็จัดเต็มเช่นระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Cruise Control แบบปรับได้ ตรวจจับจุดบอดเหมาะทั้งผู้ขับขี่รายวันและครอบครัว ความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของเกียอยู่แล้ว K3 2026 ก็ยังคงสานต่อด้วยอุปกรณ์มาตรฐานครบครัน ถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบควบคุมเสถียรภาพ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS มอบความมั่นใจทุกการเดินทางส่วนรุ่นท็อปยังมาพร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ที่ช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล K3 2026 พร้อมรองรับครอบครัวหรือผู้ใช้งานที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ในแง่ขององค์การเชื่อมต่อและความสะดวกสบาย K3 2026 โดดเด่นในคลาสเดียวกันเริ่มตั้งแต่ระบบปลดล็อกอัจฉริยะ ปุ่มสตาร์ท ระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาในรุ่นกลางขึ้นไป เพิ่มความสบายเมื่อมีผู้โดยสารหลายคน ตัวยังมีตัวเลือกซันรูฟพาโนรามา ระบบเสียงพรีเมียม ชาร์จไร้สายทำให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารดู luxury ขึ้นมาก นอกจากนั้นเกียได้ปรับปรุงฉนวนกันเสียงและการสั่นสะเทือน ทำให้เดินทางด้วยความเร็วสูงแต่ห้องโดยสารยังเงียบสงบ สิ่งเหล่านี้รวมกันทำให้ K3 2026 ดูเหมือนรถที่ราคาแพงกว่านี้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่เกียตั้งใจมอบให้ สรุปแล้ว 2026 Kia K3 เป็นรถเก๋งขนาดกระทัดรัดที่รวมเอาการออกแบบที่ทันสมัย ฟีเจอร์ครบ และสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงไว้ในแพ็กเกจเดียว เหมาะทั้งกับผู้ใช้ที่เป็นมืออาชีพรุ่นใหม่ที่อยากได้รถลุคสปอร์ตพร้อมใช้งานในเมือง และผู้ใช้ที่มีครอบครัวเล็กและมองหาความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความคุ้มค่าด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ห้องโดยสารที่ปรับปรุงดีขึ้น และเครื่องยนต์ที่เลือกได้ตามสไตล์การขับขี่ K3 2026 ยืนหยัดเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถเก๋งขนาดคอมแพค ถ้าคุณชอบชมรถใหม่และอยากอัปเดตโมเดลล่าสุดบ่อยๆ ช่อง New Car Review คือจุดหมายของคุณเรารีวิวละเอียดครบทุกด้าน เพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนซื้อ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่ออยู่กับเราในทุกการอัปเดตรถใหม่ครับ